สวัสดีครับผม อันนี้ผมมารื้อให้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือจะเช็คให้ลูกค้าแบบพร้อมใช้เลยนะครับผม ก็ตอนนี้ช่างนิวบอกว่ามีรางโซ่มันแตกนะครับผม ก็คือรางโซ่นี้จะเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับผม ในเรื่องของที่ทำให้เครื่องเงียบนะฮะ ก็ตอนนี้เจอแล้วนะครับว่ารางโซ่มันไม่มีพลาสติกรัดนะครับผม ก็คันนี้ที่ผมลงคลิปเมื่อกี้นะฮะ ก็ผมจะเช็คให้ลูกค้าแบบเช็คเลย อันนี้คือเป็นวาล์วระบบแปรผันนะฮะ คือจะเป็นตัวเหมือน พี่น้องเห็นไหมนี่ครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นวาล์วไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้ระบบน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงวาล์วปกติทุกอย่างเลยนะครับผม แต่มันจะมีเสียงดังคักๆๆนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยจะดูนะฮะ ช่างนิวบอกว่ารางสะพานรางโซ่มันแตก ก็เลยจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับผม นะฮะ เปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ลูกค้าจะเอาไปใช้แบบยาวๆเลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูในอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ารางโซ่มันเป็นแบบไหนนะครับ มันไม่มีตัวอย่างเนาะช่างนิว รางโซ่เราเคยเปลี่ยน แต่ไม่รู้ว่าเป็นด้านพลาสติกมันเราซื้ออันเดียวก็ได้ใช่ไหมช่างนิว ต้องเป็นคู่ป่ะ แต่ก่อนรู้สึกว่าจะมีอยู่อันหนึ่งที่ซื้อมา นี่เราก็ซื้อ อันนี้คือมันมีแล้วฝั่งหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะฮะ สะพานรางโซ่มันจะเป็นพลาสติกนี่แบบนี้เลยนะครับ แต่คงจะได้ไปซื้อมานะครับ อันหนึ่ง อันนี้คือสะพานรางโซ่นะฮะ คือชอบแตกนะฮะ เราต้องดูเรื่อยๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า วาล์วมันเป็นแบบไหนนะครับ นี่ก็เรียกปลา ฮะ อยู่บ้าน
เอาหัวเดียว
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไผเนี่ย ได้ไหมมาใหม่บ่
โอ้ย รถตำรวจเขาให้ บ่ทันได้ขาย ขายบ่ได้ มันมีรถ
รถขี่ดีว่าซั่นเถาะ หรือบ่ขาย ถ้าคันใดบ่
บ่แม่นดอก ขี่ดอก มันบ่ทันมัน อันนี้ อันนี้คือบ่ได้ดอก มันบ่ทันเห็นรถ
นี่
เขามาบอกขายท้ารถยังบ่ได้ น้องสาว น้องสาว บรรดาลม ขายสิบ่ดอก บ่บอก
ครับ ครับ ครับ
บ่ยากดอก ขาย
นี่ก็จะเปลี่ยนสะพานรางโซ่ให้นะครับผมนะฮะ เช็คให้ลูกค้าใช้แบบยาวๆเลยนะครับ สะพานรางโซ่มันอาจจะสึกนิดนึง แม่นบ่ช่างนิว หรือมันแตกเลย
มันน่าจะแตก
น่าจะแตกนะครับผม อันนี้ผมได้ยินเสียงนะครับ ผมก็เลยจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าซื้อไปแล้วก็จะบอกว่าไม่คุ้ม ใช้ยาวไม่ได้นะฮะ นี่จะเปลี่ยนให้เลยนะครับ มันมีการขยับมากอยู่บ่ท่าน แสดงว่ามีอาการแบบเบาๆ นี่เครื่องมันรอบมันเบา นี่ก็จะเป็นกับตัวนี้เหมือนกันแม่นบ่ มากมันอาจจะขยับนิดนึงเนาะ
มาขยับ
เออ มันก็เลยมีอาการแบบวูบๆ หรือดับๆ ประมาณนี้แม่นบ่ นะครับ ถ้าท่านใด รถท่านใดที่เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ เวลาขี่ไป รอบมันตกหรืออะไรประมาณนี้ก็ให้ท่านฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ มันอาจจะมีอาการแบบวูบๆ นิดหนึ่ง หรือแบบรอบมันอาจจะตกนิดหนึ่ง ให้สังเกตฟังที่เสียงเครื่อง อาจจะเป็นรางโซ่มันแตก หรือมันหักก็ได้นะครับผม เพราะตัวนี้ที่โรงงานเขาทำมาเป็นพลาสติกนะครับผม อันนี้ มันมีทั้งหมดสามตัว จะมีกอไก่ กอไก่เฮานี่ เฮาใส่ เฮามีบ่ เฮาใส่ไปแล้ว โอ้ ในเครื่องนั้นเนาะ นะครับผม อาจจะรื้อดูหมดเลยนะครับผม ก็ทำให้ลูกค้าแบบใช้กันยาวๆ ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะ เปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ใช้ได้ โอ้ นานนะครับ นานมากเลย 5-6 ปี 7 ปี ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเหมือนกันนะครับผม ดูแลน้ำมันเครื่องยังไงนะครับ คันนี้เครื่อง 80-90% เลยนะครับผม ทีนี้มันได้ยินเสียงนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนให้นะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ใช้แบบเงียบๆ เลยนะครับ เดี๋ยวช่างนิวเขาถอดเสร็จปุ๊บก็จะให้ดูนะฮะ หลอดวาล์วมันเป็นยังไง บางคนไม่เคยเห็นวาล์วรุ่นนี้นะครับ มันเป็นยังไง หน้าตายังไง เอาให้ลูกค้าที่ได้ไปใช้แบบคุ้มค่าเลยนะครับ ทุกอย่างของตัวรถมันก็จะมีอาการสึกหรอนะครับผม สึกหรอนะครับ อันนี้คือผมเช็คให้ลูกค้านะครับ อันนี้ชิ้นสมุนน่าจะบ่มีวะเนาะ อะไรตัวนี้ หรือต้องโทรถามดู สะพานรางโซ่
เขาสั่งมาแล้ว
ฮะ
ทำไมเขาสั่งมาให้นะ
ตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวที่มีเหล็กด้วย
ตัวหน้า
ตอนนี้ถ้าเครื่องที่อยู่ในแท่นแบบนี้มันจะประกอบยากนิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่ามันยากตัวนี้ต้องถอดน็อต <laughs> แต่ถ้าคนเคยทำก็ไม่ยากนะครับ เคยทำให้ครั้งหนึ่งลูกค้าที่สระบุรีนะ โอ้ ใช้จนลืมนะครับผม รางโซ่นี่ คือเปลี่ยนทีหนึ่งนี่คือยาวเลยนะครับ เวลาทำรถทุกครั้ง จะเปลี่ยนอะไรทุกครั้ง เราต้องถอดแบตเตอรี่ออกด้วยนะครับผม สำหรับลูกค้าทุกท่านนะฮะ ที่อยากจะเป็นช่างหรือแบบจะหาความรู้ อันนี้คือเราก็ไม่ได้เก่งนะฮะ เราก็ได้ความรู้มาเล็กน้อยก็แบ่งปันกันไปนะครับผม ถอดแบตเตอรี่ทุกครั้งเลยนะครับ เมื่อจะเปลี่ยนอะไหล่รถนะครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับผมไม่ได้แพงนะฮะ ลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาท เป็นลูกเลยนะฮะ ยกลูกมาใส่เลย ถ้าเป็นท่อนล่างก็อยู่ประมาณ 20,000 บาทนะครับผม พร้อมใบคุมเครื่องนะฮะ นะครับ ถ้าในเมื่ออะไหล่ที่มันเสียเป็นบางตัว เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องนะฮะ เราแค่เปลี่ยนเป็นบางตัวก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับลูกค้า จริงๆ เครื่องยนต์นี่นะครับ มันขึ้นอยู่กับการดูแลของเรานะฮะ แล้วก็การเช็คนะครับผม นะฮะ วางเครื่องใหม่มาแต่ไม่เช็คอะไรก็เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีค่าอะไรนะฮะ คุณจะวางเครื่องใหม่มาแต่คุณไม่เช็คอะไร ไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ นี่เราเปิดให้พี่น้องดูนะฮะ แบบจะๆ เลยนะครับผมนะฮะ อันนี้คือจะเปลี่ยนสะพานรางโซ่นะฮะ มันมี น่าจะแตกนะครับผมนะฮะ น่าจะแตกนะครับ มันมีเสียงดังก๊อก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 นิดหนึ่งนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ มันก็น่าจะหมดอายุเนาะ ช่างนิว น่าจะหมดอายุนะครับ อายุในการใช้งานของตัวรถนะครับผม ก็มันไม่ได้ใช้ได้ตลอดอายุ <laughs> นะครับ มันก็มีวันเสื่อมสภาพนะของสภาพอะไหล่รถนะครับผมนะฮะ นี่คือเราเปลี่ยนให้พี่น้องเลยนะครับ จะได้เอาไปใช้กันยาวๆ นะครับผม เช็คให้นะ เช็คให้เลยนะครับคันนี้นะฮะ เช็คให้เลยนะครับ เหยียบมันนะฮะ 103 104 ได้สบายนะครับ ปลั๊กตัวไหนที่มันไม่ดีเราเห็นเราก็เปลี่ยนให้นะครับผมนะฮะ แต่จะเปลี่ยนให้เฉพาะที่มีอะไหล่นะครับ ถ้าไม่มีอะไหล่ก็ไม่ได้เปลี่ยน แต่ปลั๊กตัวนี้เปลี่ยนให้ เพลาข้อเบี่ยงก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ นะครับผม หัวใจหลุดนะฮะ อะไหล่บางตัวนะครับผม คันนี้รวมส่งให้อยู่ที่ 95,000 นะครับพี่น้องครับ ส่งไม่เกิน 400 กิโลนะครับผม ส่งให้ฟรีนะฮะ ถ้าเกินนั้นไปก็จะมีค่าส่งนะครับ ถ้าลูกค้าที่อยู่แดนไกลไม่อยากจะเสียค่าส่งก็มารับที่ กทม. นะครับผม เพราะเขต กทม. เราส่งให้ฟรีนะครับ นะครับ ใช้กันแบบยาวๆ เปลี่ยนให้เลยนะฮะ กล่อง ECU ก็ใหม่นะครับผมนะฮะ ได้ไปก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ดูนะครับผม เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ตาไฟก็ยังใหม่นะครับ ตาไฟแท้นะครับผม เปลี่ยนเป็น LED นะครับ โอ้ สุดยอดเลย วิ่งกลางคืนนี่สุดแจ่มเลย ท่อยางอะไรก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผม ตอนนั้นที่ผมไปซ่อมรถอยู่ภูเก็ตก็น็อตพวกนี้เราไม่มีนะครับผม นี่น็อตพวกนี้เราไม่มีนะ มันขาดนะครับ ต้องวิ่งมาซื้ออยู่ กทม. โอ้ โหดจัดเลยนะครับนี่ นะครับนี่ อย่างไกลเลยนะครับ เครื่องยนต์ดูโอ รหัสของเครื่องยนต์จะเป็น 1ZR กับ 2ZR ถ้า 1ZR จะเป็นที่ 1,600 นะครับ 2ZR จะที่เป็น 1,800 นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง 3ZZ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม จะมีอยู่ประมาณปี 2008 2009 นะครับ เครื่อง 3ZZ แต่ตัวนี้จะขึ้นที่ 2011 2010 เครื่องดูโอนี้จะเริ่มมีตั้งแต่ 2010 2011 ขึ้นมานะครับผม อันนี้ถอดแล้วนะครับ ถอดแล้ว ประกับวาล์วนะครับผม ตัวนี้ประกับฮะ ยังเราตัวหนึ่งไว้นะ อ๋อ ถอดแล้วนะครับ ถอดแคปประกับแคมวาล์วนะครับผม ประกับข้อเหวี่ยง เอ้ย ประกับ เขาเอิ้นหยังก็เป็นช่างนิว
ครับ
ฮะ ประกับแคมบ่ ครับ มีตันบ่ บ่มี อ๋อ ไม่มีตันนะครับ นี่ขี้รางโซ่นะฮะ มันจะเป็นโซ่ราวลิ้นนะครับผม ตัวนี้นะฮะ รุ่นนี้สายพานจะอยู่รอบนอกที่จะพันปั๊มน้ำ พันไดนะครับ ตัวนี้เป็นโซ่นะครับ ตันบ่ ล้างนะครับผม ซื้อน้ำมันเบนซินมาล้าง เออ น้ำมันเบนซินเรามีอยู่เว้ย ฮะ
บ่มี
ฮะ แตกเลยนะ มีแต่เหล็ก
แต่เหล็ก
ถ้าซื้อแสดงว่าซื้อเอาแต่ตัวเดียวพอ
ตัวหลังก็
ซื้อแต่ตัวหลัง ตัวนั้นเฮามีแล้วเด้ เฮาบ่ต้องซื้อหลาย มันบ่มีตัวอย่าง แต่ถ้ามีตัวอย่างขี่ไปซื้อมาเลย มีบ่
มันหายอ่ะ
สะพานรางโซ่นะ
เออ มันก็
เอาดูใน Google ไปซื้อเอาก็ได้บ้างเนาะ
แม่น เคยเฮา แต่นั้นเฮาก็บ่ได้ถือไปนะ
เออ บ่ต้องไปซื้อตัวนั้นก็บ่ได้ไปซื้อ เอาตัวเดียวเนาะ บ่ต้องซื้อเป็นคู่
ตัวก็ตัวนั้นมีแล้ว ตัวหลังเขามีแล้ว
มันเสียตัวไหนบ้าง
เสียตัวหน้ากับตัวหลังก็ต้องเปลี่ยนด้วยกัน ต้องเปลี่ยนมันคู่ ตัวหลังก็เบิดแล้ว
เดี๋ยวนี้ตัวนั้นเขาดิ
ตัวนั้นตัวนี้เขามีแล้ว
เออ เขาซื้อแต่ตัวหยัง
ตัวหน้า
ตัวหน้า ที่เป็นเหล็กเนาะ
มันเป็นเหล็ก คันน็อตสองตัว
โอเคนะครับ เห็นแล้ว
ตัวไก่เขาก็มี
มันน่าจะมีตัวเก่าอยู่นะวะ ตัวนี้บ่มีแล้ววะ สะพานรางโซ่ตัวที่เป็นเหล็กดูโอ
ตัวนั้นมันแตก
โอเคครับพี่น้องครับผม ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ นะครับ เดี๋ยวผมไปซื้ออะไรก่อนครับ